นะครับตะกี้แก้วสอนเสร็จแล้วนะครับทุกคนก็ประสบความสำเร็จครบหกขั้นใช้เวลาไปประมาณห้าสิบนิดๆห้าสิบสี่นาทีนะครับเท่าที่พี่จดไว้นะครับหัวแผนก็มีอะไรจะต้องแก้แล้วเนาะดูกันอีกรอบหนึ่งเป็นการสะท้อนอันแรกนะครับที่เราดูกันตอนที่เราเผยแพร่ภาพสดนะครับที่พวกเราดูกันตะกี้นะครับก็ถือว่าเป็นการสอนตามขั้นตอนนะครับในขั้นนี้ผอ.เสนอว่าเวลาอยากให้ดึงเด็กเข้ามามีส่วนร่วมให้มากให้มากขึ้นเพราะตอนแรกเด็กเรายังยังไม่ alert แต่คุณครูก็ลากไปและปรับปรุงจนจนได้ค่อนข้างดีเลยนะครับเด็กให้ความร่วมมือดีมากอาจจะเป็นเพราะว่ามีคนมาสังเกตดูเยอะเด็กก็เลยตื่นหรือเปล่าใช่ไหมครับสนนะครับก็อาจจะเป็นอาจจะมีส่วนเพราะแรกๆเด็กจะเกรงแต่พอไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าเป็นธรรมชาติของเด็กมากขึ้นครับช่วยกันว่าอะไรบ้างไหมขั้นนี้
สำหรับตัวผมมองว่านะครับ การขั้นนำเข้าสู่การสอนเนี่ยเป็นดีนะครับ เพราะว่ามีการใช้สื่อเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับ หลังจากที่เราได้เด็กได้ปรบมือได้อะไรแล้วครูได้กล่าวทักทายไปแล้วนะครับ ก็เป็นการที่ดี แต่ว่าในส่วนตัวที่เป็นการสังเกต สังเกตในส่วนของ หนึ่งจุดสอง ครับ เรื่องของบัตรคำเนี่ย เราตั้งคำถามก็จริงแต่ว่าพอเด็กตอบ คือเรามีการชี้แนะคำตอบให้กับเด็กอะครับ อันนี้เราอาจจะถ้าเราเด็กตอบไม่ได้เราอาจจะเป็นทิ้งคำทิ้งเป็นคำถามปลายเปิดไว้ให้เด็กก็ได้นะครับ เพราะว่าคือเราไปบอกเด็กว่าคำควบกล้ำคืออะไรแล้วแล้วเดี๋ยวพอตอนสอนอะเราก็ไปพูดอีกว่าคำควบกล้ำคืออะไรอีกอย่างเงี้ยมันมันเป็นการพูดสองที ซึ่งถ้าเราพูดบอกเด็กตั้งแต่ตอนแรกเลยอะว่าวันนี้อาจจะเรียนคำควบกล้ำซึ่งคำควบกล้ำคือการที่มันมีคำสองคำอยู่ติดติดกันเนี่ยมันจะไม่เป็นไม่เป็นคำขั้นนำขั้นนำคือแค่กระตุ้นกระตุ้น ซึ่งตัวเกมอะก็ค่อนข้างกระตุ้นดีแหละว่าไหนคือ พอเราสังเกตบอกเด็กได้เด็กรู้แล้วว่าอะไรคืออะไรทีเนี้ยพอไปสู่เกมอะค่อนข้างเกมค่อนข้างเยอะในสิบข้อสำหรับเด็กประถมมองว่าน่าจะห้าข้อไหมครับท่านสน
อ๋อ
สิบข้อเยอะไป
ก็เป็นสักห้าข้อแล้วก็มันเป็นแค่ข้อคำถามเดียวคือข้อคำถามมันเหมือนกันทุกข้อนะครับแล้วแต่ว่าครูก็มีการอธิบายได้ชัดเจนว่าเอ่ออะไรคืออะไรแต่ว่าสำหรับเด็กเด็กปหนึ่งอ่ะในตัวที่เป็นคาฮูทเนี่ยตัวเนี้ยสามารถใส่เป็นภาพได้แล้วอาจจะใส่ภาพเพิ่มเติมให้กับเด็กเพื่อที่จะให้เด็กรู้ว่าอะไรมันคืออะไรเพราะว่าบางทีเด็กอาจจะยังอ่านไม่ออกแต่เด็กรู้ว่ามันคืออะไรในในในภาพอย่างเงี้ยครับ
ชื่นชมนะครับชื่นชมคุณครูที่เตรียมเตรียมเอกสารเตรียมเกมมาให้นั้นปรึกษาเลยนะครับคุณครูผู้ผู้ผู้ทำแผนเราควรระบุไปเลยไหมว่าเกมห้าคำพอเพราะเนื่องจากแผนการสอนนี้คุณครูออกแบบไว้ค่อนข้างที่จะดีนะครับชื่นชมคุณครูแล้วก็แล้วก็ Co-teacher นะครับของครูแก้วนะครับ แต่ผออยากให้ระบุไปเลยจากการที่เรามาสะท้อนนะครับ ก็ระบุไปเลยว่าจำนวน ห้า คำ แล้วก็ส่วนรูปภาพเดี๋ยวเราค่อยปรับแก้ต่อไปในแผนได้ ชื่นชมครับ อันนี้ดีเด็กสนุกนะครับในช่วงตอนเล่นเกม แล้วก็เด็กดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นครับ
ก็ขอชื่นชมตรงที่ การออกเสียงรอเรือ นะคะ อย่างน้อยในเวลาเด็กไม่ไม่ได้เนี่ย ครูก็จะนำนะคะ แล้วก็ สอนให้ให้สะกดคำนะคะ
ครับดีแล้วครับในส่วนนี้ครับ
ดีนะครับ ผมเห็นด้วยเลยครับ อ่ะ ต่อไปเลยครับ
ทีนี้มาเป็นขั้นสองนะครับ ในตัวที่ของผมมองผมมองนี้นะครับว่าเอ่ออย่างเช่นคำว่ากลับที่ครูยกตัวอย่างให้ผู้เรียนนะครับเอ่อและคุณครูถามเหมือนการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเด็กอะครับ ซึ่งในตัวสื่อเนี่ยเราสามารถใส่รูปได้อย่างที่บอกนะครับว่าอย่างเช่นคุณครูถามว่ากลับเนี่ยมันคืออะไร แต่ บางเด็กบางคนอาจจะยังไม่เห็นภาพ ซึ่งถ้าเรามีภาพมาประกอบอย่างเงี้ยอาจจะทำให้เด็กเห็นว่ากลับมันคืออย่างนี้ มันไม่ใช่กราบที่เป็นการกราบนะครับคำ
ผมชื่นชมนะครับคุณครูแก้วนะครับ แล้วก็ทีม Co-teacher นะครับ สอนตามแผนการสอนครบทั้ง หก ขั้น แล้วก็ทั้ง ห้า ขั้นของ เอ บี แอล นะครับ ซึ่งเป็นตัวอย่างนะครับที่ดีนะครับในการสอนตามแผน นะครับ อันนี้ผมขอชื่นชม
นี้มาขั้นที่สามนะครับ ขั้นของอ่านซ้ำย้ำอีกทีนะครับ ก็ ในส่วนที่ สามจุดหนึ่ง เป็นส่วนของ Word Wall นะครับ ตัวนี้เป็นสื่อที่ดีนะครับ ในการที่เราจะเอามาใช้ในตัวตัวที่เป็น สื่อการสอนที่เป็นเทคโนโลยีนะครับ แต่ในตัวผมเองผมมองว่าคำค่อนข้างเยอะ ซึ่งเมื่อกี้ก็ได้คุยกับท่านสนกับท่านผอไปแล้วว่า ก็คือด้วยจำนวนเด็กของกลุ่มตัวอย่างของรอบนี้มันเป็นนักเรียนกลุ่ม ห้า คนนะครับ กับ สามสิบเอ็ด คำเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้ท่านผอท่านสนกับท่านผอมีอะไรจะเสริมไหมครับ
ค่ะก็เพียงอยากจะให้ตัดให้ลดลงนะคะ ก็เท่ากับ ห้าถึงสิบ คำเท่านั้น แต่ว่าทุกครั้งในการเล่นเนี่ย ก็ต้องเปิดให้หมด ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้เยอะแล้วตัวที่ไม่ได้เปิดเนี่ย มันทำให้เด็ก เหมือนกระวนกระวายใจหรือเปล่าว่ามันคือคำอะไร และทำให้เขาอาจจะเป็นการเบื่อกับการเรียนมากไปใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราเราต้องการความสนุกสนานพร้อมกับได้ความรู้ไปด้วย มันขอให้ปรับให้เหลือแค่ห้าถึงสิบคำนะคะ
ต่อไปพอเด็กได้คำแล้ว พอเด็กได้อ่านตามไปแล้วใช่ไหมครับ พอเห็นว่าเออเด็กมันเป็นเทคนิคที่มันต่อต่อยอดกันนะครับ ในของบันไดหกขั้นอ่านซ้ำย้ำอีกทีใช่ไหมครับ มันเลยส่งผลให้เด็กของเราพอมาเล่นเกมบิงโกจากการแบ่งกลุ่มใช่ไหมครับ เด็กของเราจะเห็นคำคำนั้น แล้วก็เนื่องจากเทคนิคการสอนของคุณครูบอกเด็กไปแล้วว่าคำควบกล้ำต้องเป็นคำออกเสียงเดียว แล้วก็มีพยัญชนะสองตัวใช่ไหมครับ พอสังเกตดูแล้วว่าเด็กจะวางหมากได้ค่อนข้างดี อันนี้ชื่นชมครับในขั้นของบิงโกแล้วครับ และเห็นว่าเด็กสนุกมีการแข่งขันนะครับ แล้วก็มีเสียงตอบรับกับคุณครู มีการโต้ตอบ นั่นคือเทคนิคของ Active Learning ที่เราต้องการนะครับ อันนี้ชื่นชมในในขั้นของบิงโก นะครับ
มองว่าในตัวที่เป็นการเล่นเกมบิงโกควรจะมีจิต การกระตุ้นการเสริมแรงผู้เรียนอาจที่จะพอเด็กชนะหรือเด็ก มีการได้รับ บิงโกแล้วเนี้ยอาจจะมีการให้เป็นสิทธิพิเศษเช่นอาจจะแจกขนมหรืออาจจะให้เป็นตัวคะแนนตัวโบนัสอะไรแบบนี้ก็ก็ผมมองอย่างนี้นะครับว่ามีการเสริมแรงเก็บเก็บเป็นคะแนนไว้ให้เด็กด้วยหรืออะไรแบบนี้ท่านท่านผอท่านสนมองไงครับ
ค่ะก็
ในเรื่องการเสริมแรงครับ
ก็ เห็นด้วยค่ะ ต้องต้องเตรียมไว้นะคะ อาจจะเป็นเอ่อเสียงปรบมือนะคะ หรือไม่ก็เอ่อกล่าวชื่นชมนะคะ
ครับผมก็ก็คุณครูแค่ปรับคุณครูทำอยู่แล้วแหละทีนี้แต่ไปทำในขั้นขั้นตอนท้ายนะครับอาจการปรบมือหรือการการให้คะแนนนะเราทำได้ทุกขั้นอยู่แล้วในการจัดการเรียนยิ่งเป็นเด็กป หนึ่งเราเนี่ยครูแก้วเขาอาจจะตกไม่ได้ตกตอนที่เด็กชนะนะครับแต่อันนี้เขาเป็นข้อเสนอแนะนะครับก็ถือว่าขอบคุณนะครับถือว่าดีเลยแหละนะครับแล้วก็เดี๋ยวครูแก้วลองปรับใช้นะครับแล้วเขียนลงไปนะครับไปเป็นขั้นคัดลายมือนะครับก็คุณครูเขาระบุในแผนชัดเจนเลยว่าคนละห้าคำนะครับผมถือว่าเหมาะสม ซึ่งเป็นคำที่เราใส่ไว้ในสาระสำคัญอยู่แล้วที่เด็กจะเอามาคัด นะครับแล้วก็
แต่เหมือนเมื่อสักครู่ การเขียนคำควบกล้ำเราให้เขียนเด็กเขียนจากกระดานบิงโกใช่ไหมครับก็คือเลือกเลือกคำมาแต่อาจจะไม่ตรงกับห้าคำที่เราเล็งไว้
อืมจากบิงโก
นะครับ
ค่ะขอเสริมนะคะสำหรับที่มีนักเรียนพูดห้าคำเนี่ย ถ้าผ่านจะต้องผ่านสามคำขึ้นไป ทีนี้มีเด็กบางคนนะคะได้สองคำเพราะฉะนั้นต้องหาวิธีหรือวิธีทางแก้ไขที่ให้เด็กได้ด้วย นะคะให้เขาผ่านอ่าอาจจะมีการซ่อมเสริมนะคะ
ต้องเสริม
ความเสริมหรืออาจจะมีการคัดเยอะกว่าคนอื่นหน่อยอย่างเงี้ย คำคำที่เขาตกอ่ะอาจจะคัดเป็นสามบรรทัดไอ้
หนึ่งคำแก้สามคำ
หนึ่งคำแค่สามบรรทัดอะไรเงี้ยครับเพราะว่า เทคนิคเนี้ยมันก็เป็นอยู่ในการซ่อมเสริมไปในตัวเลยเวลาใครมาดูงานเราหรืออะไรเงี้ยเราเขาจะถามอยู่แล้วว่าเด็กที่ตกทำอย่างไรอะไรเงี้ยอันนี้เห็นด้วยกับท่านสนครับ
เพราะฉะนั้นก็แก้ทุกคำที่ผิดนะคะ ก็คือการให้แก้คำผิด หนึ่งคำแก้สามคำนะคะเด็กจะได้เรียนรู้ด้วย
ใช่ เราให้เขาได้จำ อีกอย่างหนึ่งเพิ่มเทคนิคให้เขาจำคำนั้นไปเลย
ขั้นต่อไปนะครับขั้นการอ่านและการแต่งประโยคนะครับก็คือว่า คุณครูเนี่ยดีนะครับที่ครู เนี่ยได้ให้นักเรียนเนี่ยมาอ่านนะครับหน้าชั้นเรียนเพื่อที่จะเป็นการฝึกความกล้าแสดงออกให้กับผู้เรียนนะครับแล้วก็ อ่านออกเสียงหน้าชั้นเรียน ซึ่งคุณครูก็ดีครับที่ให้นักเรียนเนี่ยได้อ่านคำรอเรือลอลิงให้ชัดเจนอย่างเงี้ยนะครับ ก็มองว่าตัวนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ว่ามีข้อสังเกตนิดนึงนะครับคุณครูครับคือเรามีคำห้าคำแล้วก็มีผู้เรียนห้าคนเนี่ยเราอาจจะยังอาจจะคำที่เพื่อนอ่านไปแล้ว เราก็อาจจะมาให้นักเรียนอ่านประโยคที่ที่คำที่มันยังไม่ยังไม่ได้อ่านนะครับ อย่างเช่นคำสมมติว่ามีห้า ห้าคนนะครับ กับห้าคำเราก็ให้เด็กเนี่ยอ่านประโยคของตัวเองคำละหนึ่งคน อย่างเงี้ยมันจะได้ฟังคำอื่นๆบ้างนะครับไม่ไม่ใช่เอ่อให้เด็กเลือก เด็กก็จะเลือกคำที่ตัวเองแบบอยากจะ present นะครับ อันนี้เป็นเป็นข้อเสนอแนะของผมนะครับ
หนึ่งเนาะของ Active Learning นะครับ ที่ว่าผู้เรียนจะต้องได้ปฏิบัติอ่าแล้วก็มันอยู่ในขั้นสุดท้ายของบันไดหกขั้นแล้วว่ามันก็ควรที่จะต้องให้เด็กออกมาออกมาพูดนะครับคาบนี้มันเลยสมบูรณ์แผนนี้เลยสมบูรณ์เลยนะครับขั้นอื่นพอมองว่ามันก็โอเคแหละในแผนของคุณครูนะครับ แต่พอมามาเจอขั้นที่เด็กได้ออกไปอ่านนะพอมองว่าเป็นการออกมานำเสนอนะครับ ซึ่งตรงกับบริบทที่เรากำลังเป็นจุดเน้นของโรงเรียนเราก็คือ Active Learning นะครับ ให้ผู้เรียนได้ทำโดยคุณครูอาจจะเสริมก็ได้คำที่ห้าตะกี้ต่อจากผู้เชี่ยวชาญเด็กหายไปคำหนึ่งครูก็อาจจะถามว่าไหนใครแต่งคำสุดท้ายบ้างอะไรเงี้ยเป็นข้อเสนอแนะไปในแผนเนาะนะครับคุณครูแก้วมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับภาพรวม
อืม
นะครับก็เดี๋ยวคุณครูแก้วก็แก้เนาะแล้วก็เขียนข้อเสนอแนะต่อไปท่านอื่นๆว่าไงครับที่อยู่ในซูม
ไม่มีค่ะก็ดีแล้วค่ะเพราะว่าดูเอ่อการสอนเข้าตามขั้นตอนเอ่อในแผนที่เราคือ พี แอล ซี กันมาแล้วหลายๆครั้งแล้วก็มีการเอ่อใช้สื่อเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาผนวกด้วยก็เป็นไปด้วยความเอ่อลื่นไหลค่ะก็ไม่มีข้อเสนอแนะใดๆค่ะ
ขอบคุณท่านรองไบนะครับรองวิชาการมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ครับ ครับผมก็ขอชื่นชมนะครับคณะทำงานที่ว่าได้ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้มานะครับซึ่งที่เราเคยได้คุยกันมาแล้วครับคือแผนนี้เราจะใช้เป็นแผนที่สามารถใช้ได้กับโรงเรียนอื่นๆด้วยนะครับในส่วนนี้ก่อนหน้านี้ผมก็มีความกังวลในส่วนของการเลือกใช้สื่อเข้ามานะครับซึ่งเราก็ต้องเข้าใจว่าในบางโรงเรียนเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีความพร้อมอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าหลังจากที่ได้สังเกตจากการสอนนะครับเกี่ยวกับการใช้สื่อเนี่ยก็เห็นภาพได้ว่าโรงเรียนอื่นเนี่ยที่จะนำแผนเนี้ยไปใช้อ่ะมันแผนเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นครับแล้วก็ครูเนี่ยสามารถไปออกแบบนะครับสื่อการจัดการเรียนรู้ครับได้เป็นสื่อเหมือนนี้ก็ได้ครับคือตัวสื่อครับไม่มีความซับซ้อนครับแล้วก็สามารถมีความยืดหยุ่นได้ทั้งในเรื่องของเทคโนโลยี
ขอบคุณนะครับขอบคุณรองวิชาการนะครับ
ครับ เป็นสื่อก็ได้
นะครับอ่าต่อไปหัวหน้ากลุ่มสาระมีอะไรเพิ่มเติมจากรองวิชาการไหมครับ
ครับขอชื่นชมครับ
หัวหน้ากลุ่มสาระเปิดไมค์ก่อนครับ
ค่ะ ค่ะค่ะก็จากที่สังเกตการสอนนะคะก็ขอชื่นชมนะคะของคุณครูผู้สอนนะคะแล้วก็คุณครูทุกท่านที่ได้ช่วยคิดแผนการสอนนะคะแล้วก็มีการจัดการเรียนการสอนได้ครบถ้วนนะคะตามกระบวนการที่จัดไว้นะคะแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นแผนที่มีการ active จริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณครู co-teacher ทั้งสองท่าน ครูปั๊บ ครูแอมแอมมีอะไรเสนอแนะไหมครับ
ค่ะสำหรับ ค่ะสำหรับครู teacher นะคะก็ต้องขอชื่นชมนะคะในการเขียนแผนที่มีความละเอียดนะคะหากครูประจำวิชาหรือผู้เขียนแผนเนี่ยไม่สามารถสอนได้หรือติดภารกิจต่างๆนะคะครูที่ทำหน้าที่สอนแทนเนี่ยอ่ามั่นใจนะคะว่าสามารถนำแผนนี้เนี่ยไปใช้ได้อย่างถูกต้องครบถ้วนตามกระบวนการแล้วก็ตรงตามวัตถุประสงค์ของการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้แน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ
ที่ตอบ คุณครูอีกท่านหนึ่งครับที่สังเกตผ่านออนไลน์นะครับ มีอะไรเสนอแนะไหมครับ ครูแอมแอม
ค่ะก็อืมการสอนนะคะก็ เอ่อขอชื่นชมนะคะคณะทำแผนนะคะเพราะว่าแผนเนี่ยก็เอ่อโจทย์แล้วก็เอ่อ เอ่อเรียกว่าเป็นการเอ่อเขียนแผนที่เหมาะกับตัวชี้วัดแล้วก็หลักสูตรนะคะมองถึงบริบทของนักเรียนแล้วก็เอ่อ สร้างบรรยากาศให้นักเรียนนะคะเกิดการเรียนรู้แบบ Active Learning ค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณครูทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาสังเกตการสอนของเรานะครับวันนี้เราเข้าครบในที่ประชุมเลยต่อไปคุณครู กี้มีอะไรเสนอแนะแก้วไหมครับ
ก็การสอนของครูแก้วก็ดีค่ะ แล้วก็เห็นภาพชัดเจน แล้วก็มีสื่อการสอนที่ทำให้ ตัวนักเรียนเองอะเข้าใจในคำพูดคำดี
ท่านรองมุ้ย
ครับก็ในส่วนของแผนการเรียนการสอนในวันนี้นะครับก็ก็คือโดยภาพรวมนะครับถือว่าโอเคครับอาจจะมีแบบเล็กๆน้อยๆนะครับที่อาจจะตกหล่นไปบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นการฝึกของตัวครูครับต่อไปครับ
น้องเกื้อกูลครับคุณครูเกื้อกูลครับ
ค่ะสื่อก็สนุกดีค่ะเด็กชอบเล่น แล้วก็น่าสนใจทำให้เหมือนเกิดเอ่อเป็นสิ่งที่น่า ดึงดูดให้กับเด็กค่ะ
คุณครูติน
ครับในตัวสื่อถือว่าโอเคครับมีสื่อเยอะให้เด็กได้มีความคิดแต่เด็กได้ active มากขึ้นแต่ติดตรงนิดหนึ่งคือช่วงแรกเรามีสื่อเยอะแต่เด็กอาจจะไม่ค่อย active เท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะเป็นครูจะพูดมากกว่าครูอาจจะต้องเน้นย้ำนิดหนึ่งหรือพยายามซักถามเด็กให้มากขึ้นเพราะว่าถ้าครูไม่ซักถามครูสอนไปเด็กไม่ตอบ เด็กอาจจะเข้าใจแต่อาจจะไม่ถึงขั้น active เพราะฉะนั้นครูอาจจะต้องเน้นย้ำตรงนี้ให้ มากขึ้นครับ
ครูแอลครับ
ค่ะก็ชื่นชมนะคะมันเป็นสื่อที่ปรับใช้กับทุกระดับชั้นได้ค่ะก็สามารถเอาไปใช้ในรายวิชาต่างๆได้เพื่อเราจะได้เป็นต้นแบบ
อันนี้ก็เป็นเสียงสะท้อนจากคุณครูทั้งหมดนะครับในโรงเรียนแล้วก็ในโรงเรียนของ เราทุกคนนะครับ รวมถึง การนำไปใช้นะครับผมก็อยากให้คุณครูกลุ่มสาระอื่นๆ ลองนำเทคนิคนี้นะครับ การ พี แอล ซี เพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับแต่ละรายวิชา เดี๋ยวให้ท่านสนพูดอะไรนิดนึงในการให้กำลังใจคุณครูเรานะครับ ที่อยู่กับเรามาตลอด สาม เดือนนะครับ ตั้งแต่ พี แอล ซี สนครับเชิญเลยครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะ คณะครูทุกทุกท่านเลยนะคะแม้กระทั่งครูผู้สอนนะคะที่ ได้เตรียมการเป็นอย่างดีไม่ว่าจะทำแผนการสอนนะคะสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะพร้อมที่จะใช้ได้นะคะแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ นะคะในทุกระดับชั้น นะคะขอชื่นชมที่มีการสอนเกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรมให้กับเด็กด้วยนะคะ แล้วก็ สอนวิธีการที่ถูกต้องด้วยนะคะขอขอบคุณ
ครับก็ สำหรับที่ได้ฟังมานะครับตลอดสามเดือนก็คุณครูมีพัฒนาการที่ดีนะครับแล้วก็ผมมองว่าในตัวนี้นะครับสามารถนำไปใช้กับกลุ่มสาระอื่นๆได้นะครับก็มอบหมายท่านผอนะครับแล้วก็คุณครูผู้เกี่ยวข้องก็เอาไปขยายโมเดลนะครับในการพัฒนาต่อไปได้นะครับ ก็ประมาณนี้
ครับก็ ครับก็ขอบคุณนะครับทางโรงเรียนของเรานะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีนะครับ ที่มาให้ความรู้มาสร้างแนวทางนะครับ ในการแก้ปัญหาเกี่ยวกับโครงการนิเทศของเรานะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านสนนะครับ ที่สละเวลานะครับวันเสาร์นะครับ แล้วก็ยังติดตามกลุ่มโรงเรียนเรานะครับ แล้วก็ยังให้ความรู้กับเราคอยเสนอแนะอยู่ตลอดมานะครับ ถ้าคุณครูทุกท่านเสนอแนวคิดแล้วนะครับผอก็ขอปิดการประชุมนะครับของกิจกรรม พี แอล ซี นะครับ เรื่องการนิเทศภายในนะครับ ไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ